สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับ หุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับรอบบ่ายนะวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับสีเหลืองสีเหลืองนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับ หุ้นจากญี่ปุ่นนะครับจะมีให้ชมวันละสองคลิปสองรอบนะครับสำหรับรอบเช้าก็เก้าโมงครึ่งก็ออกไปแล้วนะครับตะกี้นี่นะผลปรากฏว่าผ่านนะครับ คู่เจาะไม่เข้าตามเคยนะครับแต่คู่ คู่อะไรนะเขาเรียก คู่เจาะไม่เข้า วิน ลูดอ๋อลูดลูดนึกไม่ออกขออภัยด้วยอืมสายลูดเข้านะครับได้กินนะแปดนะแปดมาแปดนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยนะครับสำหรับท่านที่โชคยังมาไม่ถึงก็ขอให้ทุกท่านสู้ๆนะครับแต่ถ้าใครสู้ไม่ไหวเหนื่อยก็ให้พักนะครับก็ขอประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับเฮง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 นะอ่าเอามาชมกันเลยนะครับรอบบ่ายมีอะไรบ้างอ่า นิเคอิบ่ายนะครับศูนย์หนึ่งสองนะครับเน้นที่สองนะฟันธงที่สองสองสี่สี่สองสองห้าห้าสองสองหกสองสองเจ็ดเจ็ดสองสองแปดแปดสอง สี่หนึ่งหนึ่งสี่ห้าหนึ่งหนึ่งห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งหนึ่งแปดนะครับส่วนคู่วินนะครับสายวินนะ อืมสายวินก็ตามนี้สี่ห้าหกเจ็ดแปดสองนะครับวันนี้นะครับชนชอบค่อยว่ากันไม่ชนไม่ชอบก็ เฉยๆนะครับประมาณนี้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับหนึ่งกับสองนะครับหนึ่งกับสองครับอ่าอันนี้นะครับ อันนี้คือคู่เจาะนะใครชอบก็จัดไปเลยเน้นที่เลขคี่ตามสไตล์อาจารย์นั่นแหละอ่า อ่าครับประมาณนี้ไอตัวเน้นเนี่ย ไอตัวขีดเนี่ยคือตัวเน้นนะอ่าที่เหลือก็คือตัวรองทางที่ดีก็คือรูดจังว่านั่นแหละอ่ารอบที่แล้วยังได้กินเลยรูดแปดอ่ะเจ็ดกับแปดนะประมาณนี้นะครับ ให้เรามาระวังตัวรองด้วยนะศูนย์เนี่ยนะครับประมาณนี้นะครับอ่าส่วนสายวินก็ตามนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะอ่าสำหรับวันนี้บ่ายนี้ขอให้ได้เฮได้กรี๊ดกันนะครับใคร มาไม่ถึงก็ขอให้มานะขอให้มานะครับประมาณนี้นะ เอาเมื่อกี้ได้ อะไรนั้นไหม โอ้ย เอาใหม่เอาใหม่ครับเอาใหม่เลขมันไม่มา อืมเอาใหม่เอาใหม่ อุ้ยนะเสียเวลาเวลา อ่าครับมาแล้วอ่ะเดี๋ยวให้เวลาหนึ่งนาทีนะครับอืม เลขอยู่ท้ายๆนะอ่าตามนี้นะครับอืม ตามนี้เลยตามนี้เลยขออภัยด้วยขออภัยด้วย อืม ให้เวลาหนึ่งนาทีแล้วกันเนาะอ่าครับครับ ครับ ตามตามนี้แล้วกันนะครับ จดทันอยู่เนาะ อ่าครับครับเดี๋ยวจะเอา อ่าชุดไว้หน้าปกนะอ่าไว้หน้าปกนะครับอ่าประมาณนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีขออภัยด้วยขออภัยด้วยโอ้ยลืม อืมลืมลืมลืมครับโชคดีครับสวัสดีครับ